สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ
สวัสดีครับผมเทพ Mirage ครับ
วันนี้เราอยู่ในรถรุ่นไหนครับคุณเทพครับ
Honda Brio ครับ
กับหน้าจอ Pioneer รุ่นใหม่ล่าสุดกับ DMH-A4450BT ครับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้วครับ รุ่นนี้ดียังไงครับคุณเทพครับ
โอเคครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับ มี Apple CarPlay ครับ Android Auto แล้วที่สำคัญเนี่ยครับยัง Mirror Link หน้าจอได้ด้วยครับ ในระบบของ Android
โอ้โหเล่นได้เยอะเลยนะครับตัวนี้หน้าจอนี้คมชัดนะไหนขอโชว์เรื่องของภาพหน่อยครับ
ใช่ครับ ได้เลยครับ เริ่ม Mirror Link ก่อนเลยครับ
มีเล่นลิงก์ Android ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
นี่ครับ และข้อสำคัญเนี่ยครับ มันกดจากตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าปกติ Mirror Link ทั่วไปเนี่ยมันต้องเล่นจากมือถือ ต้องทำอย่างนี้ครับ ถึงจะเลื่อนได้ แต่อันนี้ เราเลื่อนได้เลยครับ
ทัชสกรีนบนจอเลยนะคุณเทพนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ไหนโชว์เรื่องของภาพหน่อยครับ YouTube ครับ
ครับ
นี่ครับ YouTube ครับมีทุกคอนเทนต์ให้เลือกชมเลยครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Pioneer นะคุณเทพนะรุ่นนี้ครับ
ใช่ครับ เป็นรุ่นท็อปที่สุดในซีรีส์ตระกูล A เลยครับ
โอ้โห รองรับการเล่น Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยครับ มาพร้อมระบบบลูทูธ Streaming ครับฟังเพลงผ่านบลูทูธได้ด้วยครับ และโชว์ฟังก์ชันอื่นหน่อยครับคุณเทพครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองไปอยู่ที่โหมดของ Android Auto บ้างครับ
โอเค
鸿飞与我九天人高兴。
โอ้ฟังเพลงได้เลยนะ
ใช่ครับ
เพราะเลยครับ Pioneer นี่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วแผนที่นำทางใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับ นี่ เข้ามาถึง Android Auto เนี่ยมันก็จะเข้ามายังหน้าแมปอยู่แล้วครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ
แล้วในตัวนี้เนี่ย Android Auto เนี่ยครับมันยังรองรับแอปเพลงต่างๆ อย่างเช่น Tidal ด้วยนะครับ
孤影
แบบ High Res ครับท่านผู้ชมครับ
归鸟
โอ้โหเสียงดีจริงๆครับ
远乡，
ในส่วนของกล้องมองหลังครับยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับนี่ครับ
上下求索，
เข้าเกียร์ปุ๊บตัดภาพออโต้ครับ
书我衷肠，
พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ
不回望。
โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่พวกเราได้ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ